สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งเช่นเคยนะครับกับเพชรบอนไซแม่จิ๋ว วันนี้ทางช่องเพชรบอนไซแม่จิ๋วก็จะมา พาเพื่อนๆ ชำกิ่งต้นเพมน่านะครับแบบง่ายๆไม่ต้องลงทุนเยอะ เราจะชำ แบบน้ำ คือเราจะชำใส่ขวดเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เราก็ไม่ต้อง ใช้งบเยอะแค่เราไปเก็บขวด เครื่องดื่มชูกำลังที่เขาดื่มแล้วเขาทิ้งไว้เราก็ เก็บมา ชำต้นไม้ของเราได้นะครับ ก็ เครื่องดื่มชูกำลังจะเป็น ยี่ห้ออะไรก็ได้ เราก็เก็บมาแล้วก็ เตรียมกิ่งไม้ กิ่ง ต้นเพมหน้าของเราที่มีอยู่ในสวนจะกิ่งเล็กหรือกิ่งใหญ่ ก็ สามารถที่จะเอามาชำได้เราจะไม่ใส่ดินเราจะ ชำ แบบ ลงไปแช่ในน้ำแล้วลงในขวดเครื่องดื่มชูกำลัง สำหรับ เครื่องดื่มชูกำลังเราก็ไม่ต้องล้าง น้ำทิ้งนะครับไม่ต้องล้าง แล้วเทน้ำทิ้ง เราเติมน้ำลงไปข้างใน ตรงข้างในขวดนี้ก็ยังจะมี น้ำเครื่องดื่มที่เขาดื่มแล้ว ยังดื่มไม่หมดอาจจะมีติดอยู่ มันก็ จะเป็นสารกระตุ้นที่จะช่วย ให้กิ่งไม้ของเรา ได้ งอกรากออกมานะครับก็ในเครื่องดื่มชูกำลังมันก็จะมีวิตามิน มี หลายตัวครับวิตามิน B2 วิตามิน B6 B12 อะไรพวกนี้ มันก็จะช่วยให้ รากกิ่งไม้ของเราที่ เราชำนะ เกิดเร็ว เพื่อนๆท่านไหนที่ ลองอยากลองทำก็ลองทำดูได้นะครับ คือผมก็ได้ ลองชำไว้ ก่อนหน้านี้แล้วก็ประมาณสัก3 สัปดาห์ นะครับ วิธีก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือเราก็ เอาขวดเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็เติมน้ำลงไป แล้วเราก็ หากิ่งพันธุ์กิ่งเพมหน้ากิ่งเล็ก หรือกิ่งใหญ่ก็ประมาณเท่านี้ก็สามารถที่จะ ลงชำได้แล้วก็แต่งตรง ตรงแผลไม้ตรงนี้ให้ เนียนๆนิดนึงเพราะว่าจะให้ รากของเขาออกมาได้ สม่ำเสมอ แต่บางทีถ้าส่วนมากถ้า ระดับน้ำเราลึกแค่ไหนเราใส่น้ำแค่ไหน รากของต้นเพมน่า มันก็จะเกิดออกมา ตามตรงช่อง ตรงเนี้ย มันก็จะแตก รากออกมาตรงนี้ครับ หลังจากที่เราทำ แผลของ กิ่งที่เราจะชำเรียบร้อยแล้วเราก็ ทำการ เอาลงไปเลยในขวดอย่างนี้ง่ายๆอย่างนี้เลยครับ ไม่ยากครับ สำหรับมือใหม่ท่านไหนที่กำลังหัดเลี้ยงหาวัตถุดิบบอนไซที่จะมาสร้างเป็น ไม้บอนไซไม้จิ๋วๆก็ลองทำกันได้นะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชม นี่คือ กิ่งที่ผมได้ทำการชำไว้3 สัปดาห์ครับ ตอนที่ผมชำ ตรง กิ่งยอดตรงนี้ตรงกิ่งตรงนี้เขาก็ยัง ไม่เกิดไม่อะไรนะครับก็จะเป็นแค่ตอไม้เปล่าๆหลังจากที่ ผมชำ กิ่งแขนงพวกนี้เขาก็จะแตกขึ้นมา แล้วก็จะมีราก ที่ เกิดออกมา ตรงเนี้ย ก็พอประมาณเหมือนกันนะครับ ผมก็จะลองเอาออกมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับแต่ ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าการที่เราชำ รากเขายังไม่แข็งแรงถ้าเราออกมา มันก็จะทำให้รากนั้นเสียหายได้นะครับแต่วันนี้ผมก็ ขอเอาออกมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่าการที่ชำน้ำแบบ ไม่ใส่ดินจะ ได้ผลหรือไม่นะครับสำหรับกิ่งเพมหน้าไต้หวัน ครับสำหรับ3 สัปดาห์ครับสำหรับกิ่งเพมหน้าไต้หวันกิ่งนี้ ที่ผมทำการชำไว้ในขวดเครื่องดื่มชูกำลังครับ รากของเขาก็ ออกมาเยอะเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราชำแบบไม่ใส่ดินเราชำแบบ ใส่ขวดเครื่องดื่มชูกำลัง ก็สามารถที่จะ ชำได้แล้วก็สร้างเป็นผลผลิตทำบอนไซได้นะครับเพราะว่า ในขวดเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีสารอาหาร ทำให้รากของเขาได้เกิดออกมา อย่างเร็วและก็เยอะด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอนำเสนอคลิป ทำกิ่งเพรมน่าโดยไม่ใช้ดินนะครับก็ ฝากท่านผู้ชมที่รับชมก็ฝากกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วนะครับและก็จะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ